โอเคครับกับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Nicibell channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด Iconic Moment ของ AC Milan นะครับอันนี้เป็น ID ที่ผมสร้างได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ที่ผมสร้างได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมเปิดได้อิซากินะครับ มาครับวันนี้600ทองครับเดี๋ยวผมจะเปิดไอคอน3ครั้งนะครับ แล้วก็จะเปิดฟีเจอร์3ครั้งนะครับ ID นี้ปั้นเพื่อแจกนะครับ ผมจะปั้น ให้ได้ไอคอนเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแจกนะครับ สร้างได้ประมาณ2อาทิตย์นะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฟีเจอร์ก่อนนะครับ เปิดฟรีครับ จัดไปครับผม FC Bayern Munich ครับ ขอลุมมินิเก้ครับขอลุมมินิเก้ไปครับ ของฟรีครับ ใครครับ Legend Player นะครับ โอ้ได้โอลิเวอร์คานครับสุดยอดครับสวยงามมากครับ ล็อกล็อกล็อก มาครับฟีเจอร์ครับ ตัวที่อยากได้ก็ซาร่าครับโรดี้ ก็ ใคร ก็นี่ครับ3ตัวแรกครับที่ผมอยากได้นะครับ ซาร่า1ครั้ง2ครั้ง แล้วก็กดตัวสุดท้ายอีก1ครั้งครับผมไปครับผม อังกฤษไหม อังกฤษครับผม โอโรดี้ครับโอ้โหสวยงามมากครับ ตัวนี้ตัน19 18เลยนะครับ นี่ครับโรดี้ครับกองกลางตัวรับนะครับ สวยครับ ล็อกครับผม ซาร่าต้องมา ซาร่า1ครั้ง2ครั้ง โรดี้1ครั้งครับผม ไปครับผม อังกฤษ โอ้โหอย่าซ้ำนะครับอย่าซ้ำ เสื้อสีแดง โอ้โหเป็นปาเต้ครับโอ้โหอาร์เซนอลกลางรับ2ตัวเลยโอ้โห ลงอังกฤษ2ครั้ง แต่ไม่ก็ดีครับไม่ซ้ำครับ มาครับ มาครับ ครั้งสุดท้ายครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ จัดไปครับ3ครั้งครับ เดี๋ยวกดไปที่ตัวตำแหน่งเดียวกันนะครับ1ครั้ง จัดไปครับผม1 2 3 4 5ไปครับผม เดี๋ยวอีก300ทองไว้เปิดไอคอนนะครับอังกฤษอีกแล้วครับผม อังกฤษอีกแล้ว ซาร่าโอ้โห สวยงามมากครับ ลงอังกฤษ3ครั้งเลยครับไม่ซ้ำครับถือว่าคุ้มมากครับ คุ้มครับ ช็อตนี้แพ็คนี้ครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้โห ปั้นครับปั้นไอดีนี้ครับปั้นครับปั้นเพื่อแจกครับไม่ได้ปั้นเพื่อขายนะครับ มาครับต่อครับเมื่อวานได้อิซากิครับยังขาดกาก้ากับมาลินี่นะครับ ลองสูตรไหนครับ อ๋อไปดูค่าพลังของลูกากูนะครับ ลูกากู จัดไปครับผม กาก้าครับ กดตรงนี้ครับกดตรงนี้เมื่อวานกดตรงนี้ครับสูตรเมื่อวาน100ทองแตกนะครับ ปั้นเพื่อแจกนะครับเดี๋ยวผมจะปั้นให้มันได้ฟูลไอคอนเยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกนะครับ เรากดไปที่ไอคอนทั้ง3ตัวเลยนะครับ ไปครับงบ300ทองครับเปิดไอคอนนะครับ1 2 3 4 5ไปครับผม มาไหม ไม่มาครับผม เหลืออีก200ทองครับ เมื่อวานดูแฟรงกี้เดยอง มาครับ กดไปที่ไอคอนทั้ง3ตัวเลยนะครับ ขอกดไอคอนกาก้า2ครั้งนะครับ ตัวที่อยากได้นะครับ ไปครับผม1 2 3 4 5ไปครับผม โอ้โห ไม่มาครับผม แต่ฟีเจอร์ก็คุ้มแล้วนะครับ ได้ตัวพรีเมียร์ลีกมา3ตัวเลยครับ มาครับครั้งสุดท้ายครับ กาก้า3ครั้งครับตัวที่อยากได้ครับ ไปครับ 1 2 3 4 5ครับ ไปครับผม โอ้โหไม่มาครับ3ครั้งก็ไม่มาเลยครับผม เดี๋ยวลองเติมอีกสักครั้งนะครับ ว่าตังใน wallet ยังเหลืออยู่ไหมครับ ยังไหมบางเหลือไหมโอ้โหมีครับมี35 บาท100ทอง อันนี้ข้าว1จานเลยนะครับ มีไหม โอ้โหมีอีก โอ้ น่าจะเติม99มีอีกไหม ถ้าจำไม่ผิดก็ว่าผมว่าเหลืออยู่100เนี่ยครับ ไม่มีแล้วครับผม มาครับ200ทองครับไอคอนครับ จัดไว้ครับมารินี่กับกาก้าครับ ตัวไหนเอ่ย กดไปที่ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ครับ กาก้า3ครั้งครับ มอรินี่1ครั้ง อิซากิ1ครั้งครับผมไปครับผม กดหลอก1ครั้ง1 2 3 4 5ไปครับผม โอ้โหนึกว่ามา แล้ว ค้าง บูโน่ครับ บูโน่เฟอร์นันเดส กาก้าครับ มารินี่โอ้โห500ทองจะไม่ออกเลยเหรอ ไปครับผม1 2 3 4 5ไปครับผม หมุนครับหมุน ช้าครับช้า มาดิ มาครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองเปิด แพ็คนี้ก่อนนะครับ โรมาริโอครับตัวที่อยากได้ มีอยู่300,000เปิดสักสองครั้งเอ้ยไม่ใช่ 25,000 ไปครับผม ไม่มาโอ้โหได้อีก บอลดำ ได้โยย ยอกมาครับ แต่มันไม่ขึ้นตัวเนี่ย ฉากสีทอง ไปครับครั้งหนึ่งครับ โอ้โห2 ครั้งติดครับผม อย่างเอาครับผมอย่างเอา โอ้ยบอลทอง ใครครับเนี่ย ผมยาวๆของอาร์เซนอล เราอ่านชื่อก่อนครับ เปอร์ตีใช่ป่ะ โอ้โห เปอร์ตี จัดไปอีกครับครั้งหนึ่งครับ ไม่มาครับผมโอ้โหบอลทอง3ตัวเลยครับ จัดไปอีกครับครั้งหนึ่งครับ โอ้โห จัดไปอีกครับครั้งหนึ่งครับ พอแล้วครับผม อ้าวบอลดำครับ นะครับจัดทีมลงครับผม จัดทีมลง นี่ครับโอลิเวอร์คาร์ เซนเตอร์แบ็ก ไม่ค่อยมี ซาร่า อินเนสตา ขาดเซนเตอร์แบ็กครับ โอ้4 คนเลยครับ ใกล้แล้วครับใกล้เป็นทีมที่ดีแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไอคอนเปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองดูทองจะพอหรือเปล่าครับ เอ้ยไม่พอครับ80ไม่พอครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับผม